สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถกระบะคันใหม่มาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะ คันนี้เป็นยี่ห้อ Isuzu TFR นะคะ เครื่อง 2.5 ดีเซลนะคะ เป็นตอนเดียวนะคะ รุ่นยอดนิยมนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอน มาดูสีสันรอบคันนะคะ คันนี้เป็นสีแดงนะคะ สีสวยฉ่ำเลยนะคะ สีมีทำมาบ้างแล้วนะคะ ได้สติกเกอร์แต่งหล่อมาให้ด้วยนะคะ ทางด้านหน้านะคะ คันนี้รถปี 2539 นะคะ คันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะคะ ยางยังดีนะคะ ดอกยางยังเหลือลึกนะคะ พร้อมบรรทุกเลยนะคะ ช่วงล่างแห้งๆนะคะ ได้ยางอะไหล่ไปด้วยนะคะคันนี้ คัสซีไม่ผุไม่ดามนะคะ รถรอบคันก็ไม่มีผุนะคะลอนกระบะสวยนะคะลอนกระบะไม่มีผุนะคะ คันนี้ไม่ได้แม็กไลเนอร์นะคะ มาดูห้องเครื่องกันต่อค่ะ ห้องเครื่องสะอาดเลยนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ เครื่องเดินนิ่งๆนะคะ น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ ขับทางไกลได้สบายนะคะ เพจเครื่องเดิมๆนะคะ มุมแก้มก็เดิมๆทั้งสองฝั่งนะคะ รถไม่เคยชนหนักนะคะ ภายในก็สวยสะอาดนะคะ เบาะไม่มีขาดเลยนะคะ ได้หุ้มเบาะสีแดงไปด้วยนะคะ สีเดียวกับรถไปเลย คอนโซลสวยนะคะ คอนโซลไม่แตกหักนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ ไฟติดครบทุกดวงนะคะ ด้านหลังมีลำโพงให้ด้วยนะคะ เพลงมีฟังนะคะคันนี้ มุมประตูก็สวยนะคะ มุมประตูไม่มีบุบนะคะ ประตูปิดแน่นดีนะคะ คันนี้ภาษีพรบปี 2569 เลยนะคะ ใช้กันยาวๆเลยนะคะ เอกสารพร้อมโอนค่ะ เป็นชุดโอนลอยนะคะ สามารถโอนปลายทางได้ทั่วประเทศนะคะ คันนี้เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ 72,000 บาทนะคะ ราคาสามารถต่อรองได้ค่ะ รถอยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ โทรสอบถามเจ้าของได้ที่เบอร์ 0805009870 ค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ